ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับ อยู่ด้วยกันที่นี่นะฮะอากาศเย็นๆในช่วงโพล้เพล้นะฮะที่สถานีรถไฟกบินทร์บุรีนะครับช่วงใกล้ค่ำนะฮะ วันนี้ก็แดดร้อนทั้งวันเลยนะฮะแต่ว่าช่วงเย็นๆเนี่ยแดดร่มลมตกแล้วก็มีลมเย็นๆพัดมาก็สบายดีเหมือนกัน สถานีรถไฟกบินทร์บุรีนะฮะเป็นสถานีรถไฟ ในเส้นทางรถไฟสายตะวันออกนะครับ เป็นสถานีรถไฟระดับอำเภอ ซึ่งกบินทร์บุรีเนี่ยมีกบินเก่าด้วยนะฮะสถานีกบินทร์บุรีเก่าจะอยู่ เลยไปทางด้านเหนือของสถานีรถไฟกบินทร์บุรีนะฮะ ก่อนถึงสะพาน ยกระดับข้ามทางรถไฟตัดถนน 304 นะฮะ สำหรับสถานีรถไฟกบินทร์บุรีแห่งนี้นะครับก็ เป็นสถานีรถไฟที่มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือสถานีรถไฟแห่งนี้นะฮะตั้งอยู่ใน center พิกัดทางโค้งพอดีของรถไฟนะฮะ นี่นะฮะถ้าเรามองนะครับเราก็จะเห็นว่าทางรถไฟเนี่ยเป็นทางโค้งนะฮะสถานีรถไฟกบินทร์บุรีเนี่ยตั้งอยู่ในทางโค้งพอดี นี่นะฮะ นี่ก็เป็นน่าจะเป็นสถานี เดียวเลยนะในสายตะวันออกนะครับถ้าจะไม่ผิดนะ น่าจะมีสถานีกบินทร์บุรีสถานีเดียวที่ ตัวสถานีเนี่ย ตั้งอยู่ในโค้งนะฮะ ถ้าเป็นสายอีสานเนี่ยก็นึกถึงสถานีรถไฟ บ้านดงพลอง นะสถานีรถไฟบ้านดงพลอง แล้วก็สายใต้ก็จะมี คลองจันดีหรือเปล่านะฮะที่อยู่ในทางโค้งนะครับ แล้วก็อีกหลายๆสถานีนะทั้งทางเหนือด้วยนะฮะทางเหนือนี่เยอะนะฮะทางเหนือหลายสถานีที่ตั้งอยู่ในทางโค้งเหมือนกัน สำหรับที่นี่นะฮะก็เป็นสถานีรถไฟที่สมัยก่อนเนี่ยเขาใช้เป็นจุดเติมน้ำของหัวรถจักรไอน้ำสังเกตง่ายๆนะฮะด้านนู้นจะมีถังเติมน้ำเห็นไหมฮะ เป็นถังเติมถังเก็บน้ำที่เอาไว้ใช้สำหรับเติมหัวรถจักรไอน้ำในอดีตนะครับ ตอนนี้นะฮะก็น่าจะ รื้อออกนะฮะสำหรับงวงเติมน้ำแต่ว่าถังเก็บน้ำยังอยู่ที่เดิมนะฮะก็เป็นเส้นทางรถไฟที่เชื่อมต่อกับ ทางรถไฟของกัมพูชานะครับเดิมทีเนี่ย ทางกรมรถไฟเนี่ยก็มีหน้าที่รับผิดชอบเส้นทางรถไฟสายตะวันออกนะครับเลยเข้าไปถึงในเขตของกัมพูชาในยุคที่กัมพูชาเนี่ยบางส่วนยังเป็นของประเทศไทยอยู่นะฮะ แต่ปัจจุบันนี้ก็ตัดอยู่แค่ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับของเส้นทางรถไฟสายตะวันออกที่สถานีรถไฟกบินทร์บุรีนะครับเย็นนี้นำมาฝากเพื่อนๆให้ได้รับชมกันครับ เปิดแคมเปญสุดพิเศษกับทริป Train to เขาใหญ่ในวันที่ 7 และ 8 มิถุนายนนี้กับโปรแกรมเที่ยวระดับ VIP กับการเดินทางด้วยขบวนรถไฟดีเซลรางปรับอากาศด่วนพิเศษสู่เมืองโคราชกราบสักการะท้าวสุรนารี ลอดซุ้มประตูชุมพล อิ่มหนำสำราญไปกับภัตตาคารบุฟเฟ่ต์ณโรงแรมชั้นนำระดับ 5 ดาว เยี่ยมชมอาณาจักรหุ่นเหล็กโคราช ศิลปะเศษเหล็ก เจ้าของผลงานหุ่นทุเรียนอุตรดิตถ์ เยี่ยมชมสถาปัตยกรรมชาวคริสต์ณวิหารเซนต์นิโคลัสเขาใหญ่ จากนั้นร่วมสำรวจชีวิตสัตว์ป่ากับกิจกรรมส่องสัตว์หากินกลางคืน ณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ พร้อมกับการพักผ่อนท่ามกลางพื้นที่โอโซนอันดับ 7 ของโลก วันที่ 2 สนุกสดชื่นเย็นสบาย กับอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย จากนั้นเยี่ยมชมประวัติศาสตร์เส้นทางรถไฟสายแรก อนุสรณ์สถานมหลักหิน รัชกาลที่ 5 แล้วเดินทางต่อไปยังวัดหลวงพ่อโต สรพงษ์ชาตรี พระเอกตลอดกาลของวงการภาพยนตร์ไทย ผู้สร้างรูปปั้นหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ปิดท้ายด้วยการเดินทางด้วยรถไฟด่วนพิเศษ บนเส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ สู่กรุงเทพมหานคร สำรองจองสิทธิ์ได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพียงท่านละ 3,990 บาท จำกัดจำนวนเพียง 40 ท่านเท่านั้น แล้วพบกันนะครับ